ครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮาเอาเรื่องโจ๊กแต่แบบเป๋นเรื่องจริงนะครับ มาเล่าสู่กั๋นฟัง กรณีตี้แมวครับ <laughs> แมวไปขึ้นหลังคารถนะ บ้านติดกั๋นครับ ปรากฏว่าแมวตั๋วนี้ไปขึ้นหลังคารถข้างบ้าน คันแรกเป๋นรถยี่ห้อโลตัสดอนะครับ แล้วเป๋นรถหรูนะครับ แหมคันเป๋น BMW ป้ายแดงนะ พอขึ้นหลังคาไปปุ๊บก็ไปข่วนหลังคาเปิ้น ว่าเต๊อะ แมวตั๋วนี้เนาะ มันขึ้นรถหยังบ่ขึ้น มันไปขึ้นรถหรูนะ ตกลงกั๋นบ่ได้ก็เลยมีก๋านฟ้องศาล มีก๋านแจ้งความในคดีกั๋น ศาลตัดสินรถสีเหลือง รถคันแรก รถโลตัสเนี่ยนะ หื้อเจ้าของแมวใจ๊สตังค์เนี่ย 57,000 แล้วประกั๋นภัยรถคัน BMW สีดำ ก่ำลังเรียกร้องแหม 59,000 รวมเป๋นแสนป๋ายครับ นะ เจ้าของแมวเปิ้นก็ออกมาต่อสู้บอกว่า โอ้ย แมวมันหลุดนี่เพราะเหตุสุดวิสัย ว่าจี้ลอนะครับ ยากเน่อนะครับ คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เพราะกฎหมายเปิ้นเขียนไว้บอกว่าผู้ใดนะครับ เลี้ยงเนี่ยสัตว์ดุสัตว์ร้าย แล้วก็ไปปล่อยปละละเลยให้สัตว์นั้นเนี่ยนะฮะ ไปทำร้ายบุคคล ไปทำลายทรัพย์สิน อันนี้ต้องรับผิดชอบ และสำคัญก็คือว่าเจ้าของแมวพอเปิ้นไปแจ้งความปั๊บ ก็ไปฮับสารภาพบอกว่าแมวของฉันนะครับ ถูกปรับไป 500 ในทางกฎหมายนะครับ เขาเรียกว่าเป็นความผิดแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญา ถ้าไปฮับผิดในทางคดีอาญาแล้ว ความรับผิดในทางแพ่งจะต้องวินิจฉัยต๋ามคดีอาญา คือฮับผิดเหมือนคดีอาญาครับ ส่วนจะเสียค่าเสียหายเต้าใดนั้นเป๋นแหมเรื่องนึ่งเน่อ ศาลจะเป๋นคนกำหนด งานนี้นะครับ แมวนี่มันแม่นะครับ ยังบ่ตันใดราคาแสนป๋ายแล้วนะครับ <laughs> มันเล็บอย่ามายาวแต๊ยาวว่า รถ BMW นี่ก็เคลือบสีหนาแล้วนะ แถมยังบ่ปอโลตัสนี่ก็หนาขนาดนะครับ แมวตั๋วนี้เลือกยังบ่เลือกนะครับ ไปเลือกรถหรูตึงนั้นไปอยู่บนหลังคาเปิ้นเนาะ เรื่องนี้ก็เลยเอาหยิบมาเป๋นอุทาหรณ์ครับ เอามาเล่าสู่กั๋นฟัง แต่เป๋นเรื่องจริงนะครับ นะ ถ้าบ่เกิดขึ้นกับใผก็บ่ฮู้นะครับ งานนี้หันใจ๋ตังสองฝ่ายครับ ฝ่ายรถเปิ้นเอาไปทำสี มันก็แปงอยู่นะ ส่วนฝ่ายแมวป๊าดโตครับ หลุดมือไปแป๊บเดียวไปขึ้นหลังคาเปิ้น หมดไปแสนป๋าย อันนี้ก็ลำบากใจ๋ครับ ครับ ก็เป๋นเรื่องโจ๊ก แต่ว่าเอามาเล่าสู่กั๋นฟังเนาะนะครับ เป๋นอุทาหรณ์สอนใจ๋ ใผเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หื้อระวังเน่อนะครับ จะไปป่อยไปละลาน ไปสร้างความเสียหายหื้อคนอื่นเปิ้นนะครับ กับหมาขี้หน้าบ้านนี่ก็มีปัญหานะครับ <laughs> ขอบคุณครับ